สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ปีที่ 3 ปีนี้ 2025 เราเป็นปีแห่ง การ ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า หรือการป่าวประกาศถึงการครอบครองของพระเจ้า ซึ่งหัวข้อที่เราอยู่ในช่วงนี้คือการครอบครองหรือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษา คือถ้าเราจะเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการครอบครองโลกนี้เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ เมื่อเจองานของมารทำลายเจอผีขับโอเคขับออกเจอคนเป็นโรครักษาหายเราจะต้องเข้าใจเรื่องการพิพากษา วันนี้เราจะคุยกันใน1ยอห์นบทที่1ข้อ7แล้วก็ฟิลิปปีบทที่3ข้อ3จริงๆช่วงนี้เรากำลังคุยกันเกี่ยวเรื่องพันธสัญญาใหม่และเดิมซึ่งเราจะเข้าสู่แคมเปญโอเคหรือว่าการรณรงค์ที่จะป่าวประกาศอย่างชัดเจนว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์หรือพระโลหิตในพันธสัญญาใหม่นั้นล้างบาปตลอด Timeline ซึ่งวันนี้ผมจะอธิบายและเชิญชวนเราให้เข้าใจเรื่องนี้ เอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าขอพระวิญญาณของพระเจ้านำพาเราให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนโอเค พี่น้องที่รักครับให้ผมอยากจะเชิญชวนให้เราดูโอเคสัญลักษณ์ คำว่า Timeline เนี่ยคำว่า Timeline เนี่ยจริงๆแล้วแปลว่า อธิบายยังไงเส้นเวลาป่ะอดีตปัจจุบันอนาคตของเราโอเคสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือว่าเมื่อเราพี่น้องดูที่สัญลักษณ์นะเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นไหม มีตรงคำว่า I มีหยดพระโลหิตอยู่แล้วถ้าพี่น้องดูดีๆพระโลหิตยังคงหยดอยู่ ความหมายก็คือว่าแล้วการหยดของพระโลหิตเนี่ยทำให้ I มีพี่น้องเห็นว่า I M E I เนี่ยสะอาด นี่เป็นสิ่งที่ชี้ว่าตลอด Timeline ของเราครับ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเราสะอาดแล้วก็สิ่งที่เหลือคือ L N E น่ะ จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นสีทองก็คือเป็นพระสิริที่เกิดขึ้นจากสิ่งนี้พี่น้องจะเป็นต้องเข้าใจว่าอย่าลืมว่าพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริบาปนำมาซึ่งการเสื่อมจากพระสิริฉะนั้นเมื่อบาปได้รับการชำระพระสิริก็กลับคืนมาแล้วเราเข้าสู่กระบวนการนี้ทันทีที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์เมื่อพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเครื่องบูชา แท้ตามพันธสัญญาใหม่ชำระเราสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสะอาดตลอด Timeline ความบาปทั้งหมดของเราตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตได้รับการชำระทั้งหมดแล้วนั่นทำให้เกิดพระสิริที่ติดตามมา พี่น้องที่รักครับเดี๋ยวเราดูผมจะอธิบายพี่น้องจะเห็นมากกว่านั้นอีกแล้วพี่น้องเห็นไหมว่าพื้นหลังมันเป็นสีดำแต่ตลอด Timeline ของเราเนี่ยไม่มีเลยความหมายคือเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์บาปไม่ได้มีส่วนอะไรเราเราลอยอยู่เหนือมันเรามีชีวิตที่อยู่เหนือบาปเรียบร้อย ให้ผมได้ยิน เราพูดว่าเอาล่ะหลังจากนั้นเราจะมีโอกาสคุยกันโอเคคุยกันในเรื่องนี้ เอานะดูนะครับใน1ยอห์นบทที่1ข้อ7บอกว่าแต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นพี่น้องเห็นยังจริงๆแล้วตรงนี้พูดถึงการดำเนินในความสว่างพี่น้องเคยสังเกตไหมว่า ตรงตัวไอที่เหมือนโลหิตเนี่ยมันเหมือนกับ เปลวเทียนด้วย นั่นเป็นสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ก็คือว่า เมื่อเราดำเนินอยู่ในความสว่างเพราะว่าพระเจ้าเป็นความสว่างจะวันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดว่าพระเจ้าเป็นนั่นเป็นพระลักษณะหลักนั่นเช่นพระคัมภีร์บอกพระเจ้าเป็นความรักนั่นเป็นพระลักษณะหลักพระเจ้าเป็นความสว่างนั่นเป็นพระลักษณะหลักส่วนนั้นอื่นเช่นพระเจ้าบริสุทธิ์ยุติธรรมพระเจ้าชอบธรรมนั่นใช่แต่ไม่ใช่พระลักษณะหลักโอเคพระลักษณะหลักเนี่ยจะสำแดงด้วยคำว่าเป็น โอเคตรงนี้บอกว่าถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสถิตในความสว่างคือถ้าเราดำเนินชีวิตไปกับพระองค์ดำเนินชีวิต โอเคเดินไปกับพระองค์ในความสว่างไม่ใช่เดินในความบาป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระคัมภีร์บอกว่าเราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันจริงๆถ้าเราไปดูข้อก่อนหน้านั้นน่ะจะไม่ใช่แค่บอกว่าเราร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันแต่บอกว่าเราร่วมสามัคคีธรรมกับพระบิดาพี่น้องเข้าใจไหมพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่อยู่ในความสว่างเป็นความสว่างถ้าเราเดินในความมืด เราไม่สามารถสามัคคีธรรมกับพระองค์แต่ฟังดีๆฟังดีๆนะพี่น้องจะเป็นต้องแยกให้ถูกชัดเจนนะระหว่างสามัคคีธรรมกับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนครับ โอเคเราเป็นลูกของพระเจ้ามันไม่ได้เปลี่ยนแต่สามัคคีธรรมหรือความสนิทสนมมันอาจจะมีปัญหาครับ พี่น้องเข้าใจไหมต้องแยกให้ถูกนะนี่เป็นสาเหตุที่เราต้องเลิกเปลี่ยนใช้คำว่าความสัมพันธ์มั่วหมดต้องใช้ความสัมพันธ์ในเรื่องของสถานะเช่นพงเป็นพ่อเราเป็นลูกอันนี้ไม่เปลี่ยนแต่สามัคคีธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนความใกล้ชิดสนิทสนมและให้ผมบอกนะมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากมุมมองของพระเจ้าแต่มันเปลี่ยนจากมุมมองของเรา โดยเฉพาะถ้าจิตใจของเรายังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเวลาที่ไม่ได้ดำเนินในความสว่างก็จะไม่สามัคคีธรรมกับพระเจ้าเคยสังเกตนะเวลาไปทำบาปมาไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ไม่อยากอธิษฐานรวมทั้งไม่อยากสามัคคีธรรมกับพี่น้องคือไม่อยากเข้ากลุ่มเซลล์น่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น โอเคดังนั้นเมื่อพระคัมภีร์บอกว่า ถ้าเราที่เป็นผู้เชื่อนะดำเนินอยู่ในความสว่างเหมือนกับที่พระองค์ทรงสถิตในความสว่าง โอเคข้อก่อนหน้านี้คือเราสามัคคีธรรมกับพระองค์ข้อ2เราก็สามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน แต่อย่าลืมนะผมไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ผมพูดถึงสามัคคีธรรมแล้วบอกด้วยว่าเมื่อเราเดินอยู่ในความสว่างมันเกิดอะไรขึ้นบอกว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นพี่น้องเห็นยังพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดถ้าพี่น้องไปดูตรงหยดที่อยู่ตัวไอนะพี่น้องจะรู้ว่าในหยดตรงนั้นมีการตึงหนืดพระโลหิตลงมาความหมายที่สื่อก็คือว่าพระโลหิตชำระเราตลอดครับ แต่ให้ผมพูดกับเราชัดเจนจริงๆแล้วพี่น้องจะไปต้องรู้ว่า เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยโอเคตามพันธสัญญาใหม่นะพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระเราจากบาปทั้งหมดแล้วครับคือในวิญญาณของเราไม่มีบาปแล้ววิญญาณของเราสมบูรณ์แล้วฮิบรูบทที่12ข้อ23และนี่เป็นสาเหตุที่พระคัมภีร์1โครินธ์บทที่6ข้อ17บอกว่าเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ถ้าเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์มันจะต้องมีสิ่งนี้ชัดเจนคือวิญญาณของเราสมบูรณ์ โอเคเราจะไม่บอกว่าวิญญาณของเราไม่สมบูรณ์ต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณถ้าเราพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าวิญญาณของพระเยซูคริสต์ไม่สมบูรณ์ซึ่งไม่จริงเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บพื้นที่แรก โอเคที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยแล้วก็คือวิญญาณของเราเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้าเป๊ะเป็นหนึ่งเดียวกันโอเค แต่พี่น้องเห็นยังเมื่อยอห์นพูดถึงเรื่องนั้นถามว่าจริงๆยอห์นกำลังพูดอะไรถ้าพี่น้องดูไปที่บริบทคือบทที่2เนี่ยยอห์นจะพูดชัดเลยว่าที่เขาเขียนข้อความเหล่านี้ซึ่งหมายถึง1ยอห์นบทที่1รวมทั้งข้อ9ที่เราชอบเอามาอ้างเนี่ย เพื่อในที่สุดแล้ว จะไม่ทำบาป แต่บอกชัดเจนว่าถึงแม้ทำบาปก็มี พระองค์ผู้ทูลขอเพื่อเราฉะนั้นพี่น้องเห็นยังคือต่อให้เราทำบาปพระเยซูคริสต์ก็ทูลขอเพื่อเราแต่ให้ผมบอกเรานะ มันไม่ได้เป็นการทูลขอถึงเรื่องบาปในวิญญาณหรอกเพราะว่าบาปในวิญญาณไม่ได้รับการยกหมดแล้วแต่มันเป็นเรื่องบาปที่ในที่สุดแล้วมันมีผลต่อร่างกายจิตใจรวมทั้งการสามีธรรมไม่อยากจะเดินกับพระเจ้าซึ่งถามว่าแล้วไอ้ในจิตใจมันมีผลไหมมันมีผลครับ ถ้าในที่สุดมันเกาะติดนานๆมันอาจจะนำมาซึ่งการเลิกเชื่อแล้วตรงนั้นความรอดจะสูญเสียทันทีและในที่สุดแล้ววิญญาณก็จะสกปรกเหมือนเดิม ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเราก็คือว่าเราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระเราตลอด Timeline ในวิญญาณครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมุติว่าเราทำบาปแล้วบาปมันเกาะติดที่ร่างกายที่จิตใจ ในที่สุดนั่นคือ1ยอห์นบทที่1ข้อ9คือเราอาจจำเป็นต้องเลือกที่จะสารภาพแต่ถามว่าสารภาพ1ยอห์นบทที่1ข้อ9เพื่อจะได้รับการยกโทษบาปจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเราได้รับการยกหมดแล้วและจริงๆเราก็มีพระเยซูคริสต์ที่อธิษฐานทูลขอเพื่อเราแล้วที่สำคัญพี่น้องเห็นยังพระคัมภีร์ตอนนี้1ยอห์นบทที่1ข้อ7บอกแล้วว่าถ้าเราเดินอยู่ในความสว่างพระโลหิตของพระเยซูก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นแปลว่าอะไรแปลว่าเรายังทำอยู่ต่อให้เดินในความสว่างเราก็ไม่สมบูรณ์โอเคแต่ว่าถ้าเราเดินอยู่ในความสว่างตราบใดก็ตามที่เราเดินในความสว่างพี่น้องเห็นยังพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ก็ automatic ชำระเราอย่าลืมนะนี่เป็นการชำระในร่างกายและจิตใจและนี่เป็นสิ่งที่พี่น้องจำเป็นต้องรู้แท็กติกเมื่อพี่น้องอธิษฐาน โอเคเมื่อพี่น้องเลือกที่จะสารภาพบาปให้รู้เลยว่าไม่ได้สารภาพเพื่อจะได้รับการอภัยครับแต่สารภาพเพื่อในที่สุดแล้วโอเคเราจะไม่เดินในบาปจะไม่ทำบาปตามที่1ยอห์นบทที่2บอกโอเคสารภาพเพื่อในที่สุดเราจะมีสามัคคีธรรมที่ดีกับพระเจ้าและสามัคคีธรรมที่ดีกับพี่น้องซึ่งการสารภาพแบบนี้มันเป็นการสารภาพที่เน้นความชอบธรรมว่าผมเป็นคนชอบธรรมแต่ผมทำไม่ถูก แล้วผมรู้ว่าพระองค์ได้ทรงโปรดอภัยโอเคพระเยซูได้พูดว่าจ่ายแล้วผมบอกว่าจ่ายแล้วแล้วผมขอกลับใจใหม่ขอกำลังจากพระเจ้าช่วยผมนั่นแหละ ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจำไว้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรากำลังคุยกันถึงเรื่อง Timeline ที่บอกก็คือเราได้รับการยกแล้วแต่เราเห็นยังเราเดินในความสว่างเหมือนกับพระโลหิตนั่นน่ะพระโลหิตที่เป็นเหมือนความสว่างเหมือนกับเปลวเทียนแล้วก็พระโลหิตกำลังหยดชำระเราให้รู้ความจริงข้อนี้ว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ชำระเราตลอด Timeline และนั่นนำเราไปสู่ ชีวิตที่เข้าสู่พระสิริตรงนี้ พูดถึงโรมแหละพี่น้องจำได้โรมบทที่8หลังจากข้อที่เรา คุ้นข้อ28พูดถึงประมาณข้อ29 30ต้องบอกว่าคนที่พระเจ้ารู้จัก พระเจ้าเลือกคนที่พระเจ้าเลือกพระเจ้าเรียกคนที่พระเจ้าเรียกพระเจ้าทำให้เป็นคนชอบธรรมคนที่พระเจ้าทำให้เป็นคนชอบธรรมพระองค์ยกขึ้นสู่พระสิริใช่ครับกระบวนการของการยกขึ้นสู่พระสิริเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พี่น้องเข้าใจไหมเพราะบาปเนี่ย เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแล้วบอกว่าแล้วทำให้เรา เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพี่น้องเห็นยังฉะนั้นเมื่อบาปถูกจัดการเนื่องจากเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็กลับมาติดครับเราเข้าสู่กระบวนการแห่งพระสิริทันทีเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ให้ผมได้เราพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมนะพี่น้องเห็นอย่างว่าผมรณรงค์ว่าให้เราเปลี่ยนเอา ให้เอา Banner ไปเปลี่ยน Banner ของ Facebook รวมทั้งถ้าเราใช้ YouTube เปลี่ยนนะครับรวมทั้งไอ้กลมๆนั่นนะฮะให้เอาไปเปลี่ยนใส่โปรไฟล์ของ Facebook จริงๆอาจจะต้องมี square ใครที่ต้องการเปลี่ยนไลน์แต่ผมหนุนใจเรานะผมอยากหนุนใจให้เราทุกคนเปลี่ยนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไลน์ ไม่ว่าจะเป็นFacebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ให้เป็นกิจเผยพระวจนะเป็นกิจพยากรณ์เพราะว่าเมื่อเราทำแบบนี้ปุ๊บเรากำลังป่าวประกาศแล้วก็ทำให้พี่น้องหลายคนเริ่มมี awareness เริ่มกลับมาคิดเพราะว่าหนึ่งในคำโกหกที่มารทำก็คือมารได้ทำให้คนไม่มีจิตสำนึกว่าตนชอบโดยการ สอนว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เราจะได้รับการอภัยบาปตั้งแต่ปัจจุบันย้ายไปจนถึงอดีตทั้งหมดอนาคตไม่ใช่ซึ่งเป็นคำโกหกครับเนื่องจากพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นของแท้ เมื่อโอเคไม่ใช่เครื่องบูชาตามพันธสัญญาเดิมที่ต้องถวายทุกปี ถวายบ่อยๆแต่พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นของแท้เมื่อชำระเมื่อถวายครั้งหนึ่งมีผลชำระทั้งหมดเมื่อคนเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บโอเคฮิบรูบทที่10พี่น้องไปดูประมาณข้อ2ข้อ3บอกเลยว่าบาปได้รับการชำระทั้งหมดฉะนั้นจึงไม่มีจิตสำนึกว่าบาปอีกต่อไปที่มันไม่มีเพราะมันได้รับการชำระแล้วแต่จิตสำนึกว่าบาปโอเคเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ความคิดจิตใจซึ่งเราต้องยึดตามที่เปาโลบอกทิโมธีใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ8ข้อ9บอกว่า ให้ยึดความเชื่อไว้และจิตสำนึกว่าตนชอบซึ่งถ้าบางคนละทิ้งความเชื่อของเขาอับปางความหมายคือถ้าบางคนละทิ้งจิตสำนึกว่าตนชอบว่าตัวเองชอบทำซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการที่พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระ ตลอด Timeline เนี่ยคนนั้นจะหลงหายความเชื่อจะอับปางพี่น้องเห็นยังแล้วถ้าเปาโลยังต้องเตือนทิโมธีซึ่งเป็นศิษยาภิบาลนั่นหมายถึงว่าสมาชิกทุกคนจะเป็นต้องถูกเตือนแล้ว ปัญหาคือศิษยาภิบาลบางคนไม่เข้าใจแล้วก็ทำผิดตามที่1ทิโมธีพูด1บทที่1ก็คือสอนธรรมบัญญัติปนไปกับการสอนพระคุณแล้วทำให้คนไม่มีจิตสำนึกกับตนชอบซึ่งผมท้าทายพี่น้องไปดูในอนาคตผมจะเทศแต่พี่ผมท้าทายพี่น้องไปดูเปาโลด่ายับเลยว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่รู้เรื่อง ไม่มีความเข้าใจโอเคแล้วทำจริงๆก็คือคนเหล่านี้รักพระเจ้าแต่มารเนี่ยเป็นพ่อแห่งการมุสาแล้วมันได้ลอบเข้ามาบิดเบือนครับ สอนความจริงบ้างการโกหกบ้างผสมบิดเบือนกันไปแต่พี่น้องที่รักจงรู้ว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บพระโลหิตของพระองค์ชนะ ถูกและชำระเราทั้งหมดโอเคบาปของเราทั้งหมดตลอด Timeline ได้รับการชำระแล้วครับโอเคแต่ถ้าเราเลือกที่จะสารภาพก็เพื่อไม่ให้บาปนั้นเกาะติดที่ร่างกายจิตใจและไม่ให้มันมีผลต่อเราจำไว้ว่าเคล็ดลับคือชี้ไปที่พระโลหิตและพูดสิ่งเดียวกับที่พระโลหิตพูดเพื่อในที่สุดแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะไม่สามารถทำลายสามัคคีธรรมของคุณกับพระเจ้าไม่สามารถทำลายการที่คุณเดินในความสว่างการเดินกับพระเจ้าแล้วทำให้คุณไม่ติดอยู่ในบาปให้ผมได้ยินเราพูดว่าต่อไป พี่น้องเห็นไหมครับว่าโอเคให้เรามาดูฟิลิปปีบทที่3ข้อ3 พระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่3ข้อ3เนี่ยให้ผมบอกเลยนะนี่เป็นพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะคนที่สอนเรื่องการนมัสการโดยมากจะพลาดตรงนี้เขามักจะอ้างยอห์นบทที่4ข้อ23 24นี่ก็เป็นอีกเรื่องนี้ที่เขาไม่เข้าใจโดยไม่รู้ว่าจริงๆตราบใดก็ตามที่พระเยซูยังไม่ได้ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายนั่นยังเป็นพันธสัญญาเดิม โอเคนี่เป็นพื้นที่หนึ่งที่ผิดพลาดพันธสัญญาใหม่ไม่ได้เริ่มที่มัทธิวพันธสัญญาใหม่เริ่มต้นตอนที่พระเยซูตายและฟื้นขึ้นมาจากความตายครับ นั่นต่างหากที่เริ่มพันธสัญญาใหม่ฉะนั้นเขามักจะอ้างยอห์นบทที่4ข้อ23 24แล้วก็สอนกันไปเรื่อยโดยไม่ได้ดูว่าคำเฉลยนั้นอยู่ที่พันธสัญญาใหม่ในฟิลิปปีพี่น้องดู ฟังนะสิ่งที่ผมพูดนะเป็นจริงแน่นอนพระเยซูพูดว่าเรามีหลายอย่างจะบอกเจ้าแต่เจ้ายังไม่พร้อมนั่นแหละการที่ยังไม่พร้อมก็คือเขาไม่เข้าใจเพราะว่าเขาไม่มีพระวิญญาณและในที่สุดแล้วพระองค์จะต้อง ส่งคนอื่นมาอย่างเช่นคนหลังจากนั้นทั้งเปาโลเนี่ยที่มาสอน โอเคซึ่งในที่สุดแล้วพวกเราสามารถเข้าใจได้เพราะเรามีพระวิญญาณขอเพียงแต่เปิดใจถ่อมใจฟัง โอเคแล้วดูตามที่พระคัมภีร์พูดพี่น้องอยากเข้าใจอ่ะดูนะในฟิลิปปีบทที่3ข้อ3เนี่ยในที่สุดเปาโลบอกว่าเพราะพวกเราเป็นสุนัตฟังนะครับนี่เป็นคำอธิบายเป็นคำแปลที่ถูกต้องฉบับคนที่ถูกสร้างใหม่นะพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราเข้าสุนัตแต่บอกว่าเราเป็นสุนัต ครับเราเป็นถามว่าสุนัตแปลว่าอะไร สุนัตเนี่ยมันเป็นการที่เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นประชากรของพระเจ้าพระเจ้าเริ่ม จากการที่พระเจ้าให้อับราฮัมเข้าสุนัตโอเคฉะนั้นการเข้าสุนัตเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นประชากรของพระเจ้าครับฉะนั้นเมื่อเปาโลบอกเพราะเราเป็นสุนัตความหมายคือเราเป็นประชากรของพระเจ้า แล้วถามว่าเป็นประชากรของพระเจ้าคืออะไรดูนะครับเป็นพวกที่นมัสการโดยพระวิญญาณของพระเจ้าพี่น้องเห็นยังเนี่ยคือคำอธิบายด้วยของคำว่านมัสการด้วยจิตวิญญาณเราเนี่ยเป็นพวกที่นมัสการโดยพระวิญญาณของพระเจ้า พี่น้องเข้าใจไหมไม่สามารถนมัสการโดยพระวิญญาณของพระเจ้าได้ไม่สามารถนมัสการโดยวิญญาณ ถ้าไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาข้างใน เพราะว่าถามว่าทำไมเพราะวิญญาณมันตายครับวิญญาณตายแปลว่าอะไรมันแยกขาดครับการแยกขาดเกิดขึ้นเพราะอาดัมพออาดัมทำบาปปุ๊บวิญญาณของมนุษย์ที่เคยเป็นเนี่ยโอเคเป็นคือติดแยกขาดคือตายพี่น้องเห็นอย่างวิญญาณแยกขาดฉะนั้นไม่มีใครในพันธสัญญาเดิมรวมทั้งดาวิดที่สามารถนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณเพราะว่าวิญญาณของดาวิดตายครับ มีพระเยซูเท่านั้นที่ในที่สุดแล้วโอเคจริงๆตอนที่พระเยซูอยู่เนี่ยเมื่อพระองค์พูดในยอห์นบทที่4ผมบอกว่า ใกล้เข้ามาแล้วบัดนี้ก็ถึงแล้วคำว่าบัดนี้ก็ถึงแล้วก็คือมีพระองค์คนเดียวครับมีพระองค์คนเดียวที่สามารถนมัสการพระบิดาด้วยวิญญาณเพราะว่าวิญญาณของพระองค์ไม่ตาย พี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าก่อนพระเยซูจะ รับการพิพากษาเข้าสู่พระราชกิจที่สำเร็จแล้ว วิญญาณของพระองค์มีชีวิตตลอดและ เกาะติดอยู่ที่พระเจ้าโอเค และวิญญาณของพระองค์ตายตอนที่พระองค์ เข้าสู่พระราชกิจแห่งการทรงไถ่ตอนนั้นพระองค์พูดเลยว่าทำไมทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย และไม่ได้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาแต่เรียกว่าพระเจ้าเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือพระเยซูได้ยอมตายฝ่ายวิญญาณแยกขาดโอเค และการที่พระองค์ยอมแยกขาดเพื่อจะทำให้เรากลับมาติดมีวิญญาณที่มีชีวิตแล้วเนี่ยจริงๆแล้วการนมัสการด้วยจิตวิญญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่เมื่อเราบังเกิดใหม่เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ ให้ผมได้เราพูดว่าซึ่งจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราคุยกันในฮีบรูบทที่8ก็คือวันที่บาปได้รับการยกทั้งหมด โอเควันที่พระเจ้าได้ลืมการทำทั้งหมดที่ลืมเพราะอะไรเพราะไม่มีเพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระบาปตลอด Timeline อดีตปัจจุบันอนาคตตราบใดก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์พระโลหิตชำระหมดและนี่เป็นสาเหตุที่พระเจ้าบอกว่าไม่จำเพราะว่าจะจำได้ไงมันไม่มีแล้ว พี่น้องเข้าใจไหมวันนั้นน่ะโอเควันที่เราเข้าสู่พันธสัญญาใหม่วันที่พระโลหิตได้รับการยกหมายถึงพระโลหิตชำระเราตลอด Timeline เนี่ย มันเกิดสิ่งที่สองก็คือทำให้เรารู้จักพระเจ้า โอเคเพราะว่าบาปมันขวางกั้นไงไม่มีใครรู้จักพระเจ้าได้จนกระทั่งพระโลหิตชำระเรา พี่น้องก็จะยังแล้วจริงๆมนุษย์เนี่ยที่ไม่รู้จักพระเจ้าก็เพราะมันแยกขาดเนื่องจากบาปของอาดัมพี่น้องเห็นนะและสิ่งนี้มันนำไปถึงการที่มีพระคำอยู่ข้างในถามว่ามีพระคำอยู่ข้างในซึ่งเป็นพันธสัญญาใหม่คืออะไรก็คือพระวิญญาณที่เขียนพระคำเข้ามาในเรา ฉะนั้นพี่น้องเข้าใจยังสิ่งนี้ทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในวันเดียวเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์บาปได้รับการยกทั้งหมดและนี่เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นพระโลหิตในพันธสัญญาใหม่ชำระบาปตลอด Timeline พระเจ้าลืมความบาปทั้งหมดของเราไปแล้วเพราะว่ามันไม่มีเพราะว่าพระโลหิตนี้เป็นของแท้ชำระบาปทั้งหมด และเนี่ยเกี่ยวข้องกับปฐมสัญญาเมื่อมนุษย์ทำบาปปุ๊บสิ่งที่พระเจ้าสัญญาก็คือในที่สุดแล้วพงพันธุ์ของหญิงจะมาทำให้หัวของงูแหลกงูเป็นสัญลักษณ์ของมาร หลังการงานที่สำคัญที่สุดของมารก็คือบาป และ1 ยอห์นบทที่3ข้อ8บอกพระเยซูมาทำลายกิจการของมารคือมาทำลายบาปและพระองค์ทำลายโดยความตายครับ พระองค์ตายถูกฝังเป็นขึ้นใครก็ตามเชื่อพระเยซูคริสต์บาปทั้งหมดได้รับการยกฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ โอเคเมื่อพี่น้องเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บจงเน้นความจริงข้อนี้และจงเริ่มต้นเปลี่ยน Banner โอเคเปลี่ยนโปรไฟล์โดยเฉพาะ Banner และโปรไฟล์ในความคิดจิตใจของคุณคุณจำเป็นต้องรู้ว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระบาปตลอด Timeline และผมบอกนะใครก็ตามที่สอนต่ำกว่านี้คุณกำลังดูหมิ่นพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ คุณกำลังอวดมารคือมารเก่งมาก โอเคตอนที่ทำนั้นคุณยังไม่เกิดเลยมันทำให้คุณเกิดมาเป็นคนบาปคุณเข้าใจไหมเนี่ย แล้วคุณกลับเชื่อว่าเมื่อคุณเชื่อพระเยซูคริสต์บาปจะชำระตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอดีตเป็นไปได้ยังไง โอเคพระเยซูคริสต์เก่งกว่าเก๋ากว่าดีกว่ามารฉะนั้นการชำระของพระองค์มีผลตลอด Timeline และผมพูดคุณชัดๆเลยคุณรู้ไหมว่าเมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ตายแล้วถูกฝังเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วคุณยังไม่เป็นวุ้นเลย บาปทั้งหมดที่คุณได้รับการอภัยตอนที่คุณเชื่อล้วนแต่เป็นมุมมองของอนาคตเมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่กางเขน คุณจะเข้าใจปะครับฉะนั้นจงรู้ไว้ว่าโอเคว่า ถามว่าพวกเราเนี่ยเป็นสุนัตสุนัตคืออะไรสุนัตก็คือคนพวกที่นมัสการโดยพระวิญญาณและนมัสการโดยพระวิญญาณคืออะไรดูเนี่ยและอวดในพระเยซูคริสต์นี่แหละเมื่อไรก็ตามที่คุณอวดในพระเยซูคริสต์คุณอวดในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระองค์คุณอวดว่าพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เนี่ยทำให้คุณได้รับการยกโทษบาปตลอด Timeline ทำให้คุณเป็นที่รักทำให้คุณเป็นที่ยอมรับทำให้พระพรทั้งหมดนั่นแหละครับพี่น้องที่รักและนี่เป็นสาเหตุที่พี่น้องดูดีๆคำว่า Timeline เนี่ยพี่น้องเห็นยังเริ่มต้นที่กางเขนแทนตัว T นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าคุณยกย่องคุณอวดพระเยซูคริสต์คุณให้พระองค์เป็นที่หนึ่งและนั่นน่ะคือหนึ่งและที่เหลือทั้งหมด I มีทั้งหมดคือศูนย์ เมื่อคุณให้พระองค์เป็นที่หนึ่งชีวิตของคุณก็เต็ม10ไม่หักเต็มไปด้วยพระพร พี่น้องเข้าใจอย่างที่สำคัญคุณเห็นป่ะที่กางเขนนั้นน่ะ มันไม่มีพระเยซูแล้วเพราะอะไรเพราะพระองค์ฟื้นขึ้นมาแล้ว โอเคพระองค์ชนะแล้วปัจจุบันนี้พระองค์ไปนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าก็เป็นตัวแทนของคุณอีก เพื่อจะทูลขอวิงวอนเพื่อเรา พระเยซูอยู่ที่สวรรค์ตราบใดที่พระองค์อยู่ที่นั่นเราปลอดภัยพระองค์ไม่ได้อยู่ที่สวรรค์ฟังนะครับ เมื่อพระองค์ถูกส่งจากโลกไปคือเส้นทางแห่งการทรงไถ่จนกระทั่งไปถึงสวรรค์พระองค์ไม่ได้เป็นตัวแทนของพระเจ้าพระองค์เป็นตัวแทนของเราถูกส่งไปจากโลกแม้กระทั่งปัจจุบันพระองค์อยู่ที่สวรรค์เป็นตัวแทนของเราทำหน้าที่ปุโรหิต จริงไถ่บาปเสร็จแล้วแต่ปัจจุบันนี้ทูลขอเวลาที่มารมาฟ้องพระองค์ชี้ไปที่ปุโรหิตพระองค์ทูลขอเพื่อเราพี่น้องเห็นยังนี่เป็นสาเหตุที่ทุกครั้งที่เราเข้าสู่การอธิษฐานวิงวอนนั่นคือเกียรติของการทำงานร่วมกันกับพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินพูดว่าโอเคอย่าลืมโอเคถ้าคุณอยากเห็นน้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จไม่ใช่แผนการนะแผนการคุณปล่อยมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าน้ำพระทัยคือสิ่งที่ดีดียอดเยี่ยมคุณจำเป็นต้องอธิษฐาน ร่วมมือกันกับพระเจ้าโดยเพราะอธิษฐานตามน้ำพระทัยดูว่าพระคัมภีร์สอนยังไงแล้วคุณอธิษฐานแบบนั้นพระเจ้าพระคัมภีร์บอกเลยว่าพระเจ้าฟังแล้วมันจะเกิดขึ้นให้ผมได้เราพูดว่าดูต่อไป เนี่ยการอวดในพระเยซูคริสต์ก็คือการที่เราอวดในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วอวดว่าสิ่งที่ดีต่างๆมาจากพระเจ้าทั้งหมดและดูเด็ดและไม่ไว้ใจในเนื้อหนัง พี่น้องเข้าใจคำว่าอวดพระเยซูคริสต์ก็คือไม่ไว้ใจในเนื้อหนังไม่พึ่งตัวเองจริงๆแล้วปัญหาท็อปฮิตเรื่องหนึ่งที่มันดังมากในช่วงนั้นคือมันมีพวกยิวที่มาสอนว่าเชื่อไม่พอจะต้องเข้าสุนัตจะต้องทำตามธรรมบัญญัติแล้วเปาโลต่อต้านเรื่องนี้เพราะว่าสิ่งนั้นมันทำให้คนไม่ได้อวดในพระเยซูคริสต์แต่ไว้ใจในเนื้อหนัง โอเคแล้วนี่เป็นสาเหตุที่เปาโลต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นสุนัต ก็คือเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เราเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นประชากรของพระเจ้าถามว่าประชากรของพระเจ้าเป็นไงประชากรของพระเจ้าก็คือพึ่งพระเจ้าทั้งหมดทิ้งตัวในพระหัตถ์ เห็นยังประชากรของพระเจ้าคือสิ่งที่สองก็คือคนที่นมัสการด้วยจิตวิญญาณซึ่งเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ และตราบใดก็ตามที่เราอวดในพระองค์อวดในการงานอวดในพระราชกิจตราบใดก็ตามที่เราอวดและไม่ไว้ใจในเนื้อหนังเลยไม่ได้คิดว่าต้องอดอาหาร40วันถึงจะฟังหรือว่าต้องอ่านน้ำพีทุกวันถึงจะฟังฟังนะผมไม่ได้พูดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ดีผมบอกว่าสิ่งเหล่านั้นดีทำเถอะแต่คุณจำเป็นต้องทำจากมุมมองที่รู้ว่า พระเยซูได้ทำสำเร็จ แล้วคุณทำสิ่งเหล่านั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้า คุณเห็นยัง แท้ที่จริงแล้วถ้าคุณเข้าใจคุณจะรู้ว่าพระคัมภีร์น่ะมันเชื่อมโยงกันหมดการชำระบาปที่ผมพูดถึงตลอด Timeline มันเกี่ยวข้องกับการที่เราทั้งหลายกลายเป็นคนที่นมัสการด้วยจิตวิญญาณซึ่ง ตามยอห์นบทที่4เนี่ยนี่เป็นการนมัสการแบบเดียวที่ถูกต้องผมบอกว่าคนที่นมัสการอย่างถูกต้องซึ่งแปลว่านมัสการอย่างอื่นมันผิดครับถูกต้องครับต้องนมัสการแบบนี้คือนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงและถามว่าการนมัสการด้วยจิตวิญญาณคืออะไรตามพระคัมภีร์ข้อนี้มันคือการนมัสการที่อวดพระเยซูคริสต์ และอวดพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระองค์ และนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องกลับมาแล้วก็ทำลายการงานของศัตรู โอเคโดยการเน้นแล้วก็ทำแคมเปญหรือว่ารณรงค์เรื่องนี้เปลี่ยน Banner โอเคเปลี่ยนโปรไฟล์ของคุณใส่เลยแล้วคุณจำเป็นต้องอธิบายได้ว่า Banner เนี่ยก็คือเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บเราได้รับการชำระบาปตลอด Timeline แล้วก็ เห็นว่าพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ยังคงหยดอยู่แต่เราต้องเดินในความสว่างและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเนี่ยจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยพระสิริและเราจะอยู่เหนือบาปบาปไม่มีส่วนอยู่เหนือเราเราลอยอยู่เหนือมันแล้วเนี่ยสิ่งเนี้ยก็คือแลกมากับการที่เราให้พระองค์เป็นที่หนึ่ง ให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราเพื่อชีวิตของเราจะเต็ม10ไม่หักแล้วก็มีชีวิตที่นมัสการพระเยซูคริสต์อวดพระเยซูคริสต์ไม่ไว้ใจในเนื้อหนังอะไรใดเลย เมื่ออะไรก็ตามที่เราทำแบบนี้ผมบอกเลยชีวิตของเราเนี่ยจะติดปีกเลยครับเพราะว่าจริงๆพระเยซูได้เตรียมพระพรไว้หมดแล้วแต่ถ้าจะมีสิ่งใดขัดขวางก็เป็นเพราะความคิดจิตใจของเรานี่เป็นสาเหตุที่พระคัมภีร์บอกต้องรับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจฉะนั้นผมหนุนใจเราผมท้าทายเราเปลี่ยน Banner เปลี่ยนโปรไฟล์ โอเคแล้วอธิบายให้ได้ว่า พี่น้องเห็นอย่างจริงมีความหมายที่ลึกซึ้งมากในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดพี่น้องจำเป็นต้องเข้าใจแล้วผมกล้าบอกนะว่า Banner นี้มาจากพระเจ้าเป็นพระเจ้าเองที่ให้ผมเห็นและดลใจให้ผมเขียน เป็นพระเจ้าเองที่ทำหมายถึงดลใจผมทำที่เห็นว่าตัว T นั้นมันเหมือนไม้กางเขน และตัว I เหมือนหยดพระโลหิตและมีคำว่า I ก็มีเป็นพระเจ้าที่บอกฉะนั้นเริ่มเปลี่ยนโปรไฟล์และเริ่มต้นอธิษฐานและคิดอย่างนี้แล้วรับการเปลี่ยนแปลงใจเริ่มต้นพูดประโยคนี้ให้ติดปากพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ชำระบาปของฉันตลอด Timeline อาเมนและนำเราไปสู่พระสิริเอาล่ะครับพี่น้องที่รัก ให้เรามาดูตรงนี้ก็คือดูมุมซ้ายเรื่อง Love Thailand 111เนี่ยแปลตามตัวรักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปีก็คือ2028เนี่ยครับเราจะรักประเทศไทยด้วยการถามว่า2028สำคัญไงอาจารย์มันครบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเราตั้งใจจะสำแดงความรักด้วยการมี1 3ตัวก็คือ1แรกมีผู้เชื่อ1ล้าน โอเคถามว่าเราจะทำให้เกิดขึ้นได้ไงได้แน่นอนเราซึ่งมีผู้เชื่อ5-6 แสนเริ่มต้นทวีคูณ ครอบครองด้วยการพิพากษาโดยการรู้ว่าบาปได้รับการยกไปหมดตลอด Timeline และเดินในความสว่างให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งอวดพระเยซูคริสต์อวดพระราชกิจที่สำเร็จแล้วอวดและพูดอยู่เรื่อยๆว่าพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ชำระบาปของฉันตลอด Timeline และนำฉันเข้าสู่พระสิริและสิ่งที่ดีทุกประการและอวดพระเยซูคริสต์และไม่ไว้ใจในเนื้อหนังแล้วรู้ว่านี่แหละคือความหมายที่แท้จริงของการนมัสการด้วยวิญญาณครับ โอเคเพราะว่าวิญญาณของเรากลับมีชีวิตกลับติด พี่น้องก็จะให้ความหมายก็คือว่าเมื่อเรารู้จักสิ่งนี้แล้วอวดพระเยซูคริสต์แค่ยืนเฉยๆพระเจ้าก็ยกย่องเราแล้วแค่ยืนเฉยๆพระเจ้าก็แสวงหาเราเห็นยังเพราะว่าพระเจ้าแสวงหาคนที่นมัสการแบบนี้เมื่อเรานมัสการแบบนี้คืออวดพระเยซูคริสต์พระเจ้าแสวงหาเราถึงขนาดทนไม่ไหวแล้วเข้ามาอยู่ในเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับเรา พี่น้องเห็นความจริงข้อนี้ยังจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วอวดพระเยซูคริสต์และพระราชกิจที่สำเร็จแล้วหนึ่งที่สองก็คือมีศิษยาภิบาล 10,000 หนึ่งที่สามคือมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรโอเคแล้วก็มีผู้เชื่อ อย่างละ100คนเราจะมีคริสเตียน1 ล้าน ภายในปี 2028 ซึ่งผมบอกเลยถ้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกลับใจใหม่ และเริ่มต้น โอเคติด Banner เริ่มต้นป่าวประกาศถ้อยคำนี้ให้ชัดเจนโจ่งโคร่มไปเลยว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระองค์ชำระบาปของเราตลอด Timeline ไม่ใช่ไปถึงอดีตแต่อนาคตทั้งหมดแต่เงื่อนไขคือ เราต้องมั่นใจในความรอดมั่นคงในความเชื่อแล้วก็อวดพระเยซูคริสต์ตลอดไม่ต้องไว้ใจในเนื้อหนังอะไรทั้งนั้นโอเคให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับ เนี่ยคือหนึ่งที่สามตัวนะผมอยากหนุนใจพี่น้องว่าจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยไปด้วยพระมหาบัญชา หายใจเข้าหายใจออกโอเคเป็นการทำตามพระมหาบัญชาจงเน้นการสร้างสาวกที่สร้างสาวกจงเน้น โอเคครูฝึกการสร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกจงเน้นการตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักร ให้เราเน้นสิ่งนี้แล้วก็จงตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมบอกนะจุดประสงค์ที่ผมทำรณรงค์ครั้งนี้เพราะว่าผมรู้ว่าหลายคนไม่ได้พูดถึงแต่ว่าเหตุผลหลักจริงๆที่คนหลงหายจริงๆแล้วก็คือการที่ไม่มีจิตสำนึกว่าตนชอบ ตามที่เปาโลบอกทิโมธีใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ8ข้อ9แล้ว อาจจะ18 19พี่น้องไปดูโอเคแล้วจริงๆแล้วถามว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าสอนธรรมบัญญัติ ให้กับผู้เชื่อครับ โอเคและนั่นเป็นการทำบาปเพราะว่าเป็นการทำผิดวัตถุประสงค์ธรรมบัญญัติเอาไว้สอนคนที่เป็นคนธรรมคริสเตียนเป็นคนชอบธรรม โอเคเราต้องเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็แยกแยะให้ถูก โอเคการที่มาพูดว่าพระคัมภีร์ได้รับการดลใจมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณสามารถสอนยังไงก็ได้ครับ คุณเห็นยังมารเนี่ยทดลองพระเยซูใช้พระคัมภีร์คุณคิดว่าการใช้ของมารนั้นถวายเกียรติพระเจ้าบ้างหรือบิดเบือนคุณเห็นยังการใช้พระคัมภีร์ต้องใช้ถูกถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณใช้ผิดมันคือบาปความหมายอย่างหนึ่งของบาปก็คือการพลาดเป้า แล้วคุณต้องไปดูเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนเดี๋ยวผมจะอธิบายจาก1ทิโมธีเพื่อในที่สุดเราจะจบเรื่องนี้กันสักทีหนึ่งเพื่อเราจะนำประเทศไทยมาถึงพระเจ้าเราจะต้องปิดประตูหลัง โดยเฉพาะตัวเราเองก่อนเราจะต้องแน่ใจว่าเราสะอาด Timeline ของเราสะอาดดมยิ่งสะอาดล้ำลึก ถ้าเราไม่มั่นใจเราจะไปประกาศกับใครเราจะไปสร้างสาวกกับใครเราต้องมั่นใจเองก่อนว่าพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ชำระบาปของเราตลอด Timeline อย่าลืมเปลี่ยน Banner อย่าลืมเปลี่ยนโปรไฟล์อย่าลืมเปลี่ยน Banner และโปรไฟล์ในจิตใจของคุณคิดเรื่องนี้ โอเคคิดเรื่องนี้ในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่รักครับผมหนุนใจเราว่า นี่แหละสีขาวข้างล่างเสนอแต่งเพลงส่งคำพยานขอบคุณพระเจ้าข้อที่ฐานพี่น้องส่งมาได้เลยโอเควันนี้จะไม่พูดแล้วมันยาวไปแต่ถ้าพี่น้องมีอะไรนะส่งมา แล้วก็หนึ่งที่หนึ่งอีกอันหนึ่งทางขวาคือขอบาทหนึ่งขอบาทหนึ่งขอบาทหนึ่งพี่น้องที่รักถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมอยากให้คุณสแกน QR code หรือว่าส่งมาทางช่องเนี่ยพร้อมเพย์ 0873855102 ส่งมาบาทหนึ่งแล้วก็ส่งมาทางช่องใน YouTube แต่ไปเขียนใน หมายถึงส่งสลิปมาในช่องของ Facebook ในคลิปคำสอนเนี่ยแล้วก็ไปส่งไปเขียน ทั้ง Facebook เขียนทั้ง YouTube ด้วยว่าคุณได้รับอะไร นะฟังนะไม่ใช่แค่เขียนว่า อาเมนนะเขียนว่าคุณได้รับอะไรแล้วก็เวลาที่คุณเจอคนกดไลค์กดแชร์หรืออะไรให้กดเลยโดยเฉพาะเนี่ยคำสอนเนี่ยจะออกประมาณทุ่มหนึ่งวันนี้เนื่องจากเมื่อวานนี้อุบัติเหตุนะอาจจะไม่มีเพลงออกแต่ว่าคำสอนจะออกทุ่มหนึ่งผมอยากให้พี่น้องไปคูไปรอกันแล้วก็ไปฟังโอเคแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้มากที่สุดทำยังไงก็ลองมาเช็คดูผมอาจจะปล่อยเพลงบางเพลง 6:30 ก็ได้โอเคพี่น้องที่รักให้เรามาช่วยกันให้เรามาร่วมกันอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งพี่น้องที่รักครับให้ผมหนุนใจเราก็คือ ให้เรารับมหาสนิทนั่นแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีในนามพระเยซูคริสต์ผมจะไม่พูดอะไรมากโอเคไว้ดูวันอื่นในนามพระเยซู เขาเลย สิ่งดีเพื่อเรา อันนี้ต้องพูดเลยเพราะฤทธิ์คืออะไรหมายถึงว่าทำให้เกิดสิ่งดีอะไร ชำระบาปตลอด Timeline ครับทำให้เราเป็นที่ยอมรับนำเราสู่พระสิริทั้งหมดพระองค์ทำสำเร็จแล้วอย่าไปเพิ่มเติม อวดพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันมาฟังมารอการตอน1 ทุ่มไม่ได้รับพร กดแชร์ต่อไปเขียนความตั้งใจของคุณอย่าลืมเปลี่ยน Banner อย่าลืมเปลี่ยนโปรไฟล์ใครที่มีปัญหาคนที่เหลือช่วยกันแต่ว่าถ้าใครใช้คอมนะผมมีวิธีเพราะผมเขียนบอกเพื่อนแต่ถ้าใครใช้โทรศัพท์ผมไม่แน่ใจคนที่รู้ช่วยมาบอกหน่อยเอาล่ะพี่น้องที่รักครับ ผมประกาศว่าคุณเต็มไปด้วยการ พระสิริของพระเจ้าสาดผ่านชีวิตของคุณในนามพระไม่ใช่สาดผ่าน สาดใส่ชีวิตของคุณแล้วก็นำพระพรไปถึงที่อื่นโอเคพูดพร้อมกันชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระได้พรครับ อาเมน